สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางบอนสีกันนะคะ บอนสีรวยล้นฟ้าค่ะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำคลิปไว้ต้นเขาอยู่ในกระถางใบเล็กมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาย้ายลงกระถางสวยๆ ให้เขามีพื้นที่ได้หาอาหารได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูแลกันด้วยเลยเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของการเตรียมดินนะคะ ดินเราก็จะใช้ดินถุงนะคะ เนื่องจากว่าดินหมักของเราไม่พอนะคะ ต้นไม้เราต้องการดินเยอะมากเลยนะคะ ใช้ไปเกือบหมดแล้วค่ะ ส่วนที่เราหมักไว้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เอาดินถุงนะคะ มาหมักนะคะ โดยใช้เปลือกไข่นะคะ แล้วก็ ปุ๋ยคอกค่ะ และใส่ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักไว้นะคะ ประมาณสามวันค่ะ แล้วเราก็เอาดิน เอาดินที่เราหมักไว้แล้วค่ะ มาปลูกลงกระถางค่ะ ตอนนี้เราย้ายเขาลงกระถางนะคะ รวยล้นฟ้า เพื่อที่จะให้เขาได้มีพื้นที่ในการหาอาหารได้มากขึ้นค่ะ และหลังจากที่เราย้ายเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการดูแลเขานะคะ ด้วยการ เราก็จะรดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เพื่อให้รากของเขานะคะ ทำงานได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ปรับสภาพในดินใหม่ที่เราปลูกให้เขานะคะ เพราะจุลินทรีย์นะคะ จะช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ เพื่อให้รากของเขาทำงานได้ง่ายขึ้น ก็คือการไปขยายพื้นที่ให้รากทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นคือคุณสมบัติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ใช้มะพร้าวสับ ปกคลุมหน้าดินไว้นะคะ เพื่อป้องกันความชุ่มชื้นนะคะ และป้องกันน้ำกระเซ็น ตอนเรารดน้ำนะคะ ดินจะได้ไม่กระเซ็นนะคะ และทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็จะรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พร้อมด้วย เอ็มร้อย แล้วก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ สลับกันอย่างนี้นะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อให้เขาโตได้เร็วขึ้นนะคะ และใบสวยนะคะ ต้นอวบใบสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะที่เรา นี่ค่ะ ที่เราย้ายกระถางมาแล้วนะคะ ตอนนี้แทงหลอดออกมาแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบที่สี่ แทงหลอดออกมาแล้วนะคะ แทงหลอดออกมาเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แค่สัปดาห์เดียวนะคะ ถ้าดินดีนะคะ ปลูกอะไรก็จะดีค่ะ เขาก็จะเจริญสม เจริญเติบโตแล้วก็สมบูรณ์ให้เราได้ชื่นชมมากขึ้นเลยค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวจะช่วยให้สีของใบสวยขึ้น เราเอามะนาวที่ใช้ในครัวเรือนที่เหลือแล้วอะค่ะ เอาเปลือกมาวางไว้ที่โคนต้นเลยนะคะ เขาก็จะสีสวยมากขึ้นค่ะ ค่ะ นี่คือการดูแลของบ้านเรานะคะ ว่าเราดูแลกันอย่างไรก็มาแบ่งปันกันนะคะ เราใช้วิธีนี้และน้ำซาวข้าวนะคะ ที่เราหุงข้าว แล้วก็เอามาลดให้ให้ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องผสมส่วนผสมอะไร เราก็ลดได้เลยทันทีค่ะ แต่ถ้าเราจะผสมให้ครั้งเดียวนะคะ ก็ใช้ เอ็มร้อยผงชูรสนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมได้เลยค่ะ ต้นเขาก็สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การย้ายกระถางและการดูแลต้นบอนสีของเรานะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณ